สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องไอซ์เสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องไอซ์จะพามาดูกับรถคอกเพลาลอยนะคะ Toyota Revo สองจุดแปด เอ็น ที่ปี สองพันยี่สิบ สีเทาดำคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆเพียง เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมกับโฉมหน้าหมูป่าโฉมหน้าใหม่เลย เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ โคมไฟใหม่ๆยังขาวยังใสจ้า ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กมาให้หล่อๆเลย คู่หน้ายางเป็นยางปีใหม่ค่ะ ด้านข้างนะคะ มีเม็ดไฟทับทิมมาให้ แต่งสติกเกอร์ Hilux สองจุดแปด จ้า ใส่คิ้วกันสาดมาให้ติดฟิล์มมาให้พร้อมใช้งานเลย ในส่วนของคอกรั้วนะคะ คันนี้เป็นแป๊บน้ำเงินแฟมเลตนะคะ ความสูงมาตรฐาน สิบ ชั้นครึ่ง ใช้งานกันได้สบายๆเลยค่ะ ในส่วนของล้อหลังนะคะ เป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยค่ะ เราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่เป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู ปี ยี่สิบสาม เลยค่ะ แต่งสติกเกอร์ Z Edition มาสวยๆเลย ไปดูด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ คันนี้เรามีล็อกเพิ่มมาให้อีกชั้นหนึ่งเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มความแน่นหนาค่ะ แต่งเหล็กค้ำหลบป้ายมาแล้วนะคะ อันใหญ่ๆสวยๆเลย ช่วงล่างนะคะ เราจัดเราจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ใส่แหนบมาให้ทั้งหมด สิบ แผ่น ติดตั้งโชคมาทั้งหมด หก ต้นเลย มียางสำรองให้นะคะ ในกรณีฉุกเฉินเราก็มีให้จ้า คันนี้นะคะ เติมน้ำมันดีเซลสามารถเติม บี ยี่สิบ ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างจ้า ในส่วนของภายในนะคะ แต่งเป็นสีดำทั้งคันเลย ไมล์เพียง เจ็ดพัน กว่าๆนะคะ ในส่วนของจอคันนี้เป็นจอสัมผัสนะ แต่งเบาะหนัง อ่า เป็นเบาะภายในเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ยังใหม่มากๆนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดแปด เครื่องยนต์ใหญ่มากๆ ใช้งานได้สบายๆเลยค่ะ แต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่พร้อมใช้งาน ไม่ต้องกลัวว่ารถจะสตาร์ทยากเลยค่ะ มีแผ่นเพจนะคะ มีมอกแผ่นกันความร้อนยังใหม่ๆนะคะ รูอาร์คก็ยังสวยยังกลมทุกจุดเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปน้องไอซ์ลองพาชมคันอื่นๆในร้านนะคะ ทางเรามีให้เลือกหลายคันนะคะ ทั้ง Toyota คันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จ้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาท คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ ใส่แม็กมาให้หล่อๆเหมือนกันค่ะ ในส่วนของขวัญใจ Isuzu นะคะ Isuzu เราก็มีให้เหมือนกันนะคะ คันนี้สีขาวนี้เป็น Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยค่ะ เราแต่งหล่อมาให้ทุกคันนะคะ นี่เลย ล้อหลังก็เป็นล้อผ่าบรรทุกเหมือนกันนะคะ ขอขออภัยนะคะ คันนี้เป็น แต่งเป็นล้อแม็กผ่าบรรทุกนะคะ ใครสนใจคันไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามน้องไอซ์ก่อนได้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของคันถัดมานะคะ เป็น Toyota Revo สองจุดแปด เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาอยู่ที่เพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เราก็แต่งแม็กมาให้เหมือนกัน ส่วนคอกรั้วนะคะ เราจะอยู่ที่ความสูง สิบ เมตร อ่า สิบ ชั้นครึ่งนะคะ ทุกคันเลย ความสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตรนะคะ เราจดทะเบียน เรา เราทางเรานะคะ จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมใช้งานทุกคันนะคะ ใครสนใจสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ น้องไอซ์จะรีบติดต่อกลับทิ้งเบอร์ไว้ได้เลยค่ะ หรือจะแอดไลน์หรือจะแอดไลน์หาน้องไอซ์ก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า เลยจ้า คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max จ้า คันนี้เป็นปี คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาพร้อมกับโฉมหน้าพลิกโลกแบบใหม่เลยค่ะ สวยๆ สีนี้คนก็ถามหากันเยอะนะคะ สีเทาเงิน คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ เป็น Isuzu D-Max มาพร้อมโฉมหน้าพลิกโลกใหม่เช่นเดียวกันค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นสีเทาแลมโบค่ะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ใครอยากได้ตัวใหม่แนะนำคันนี้เลย เหมือนออกห้างป้ายแดงแน่เลย เหมือนออกห้างป้ายแดงแน่นอนเลยค่ะ คันนี้นะคะ แม็กสวยมากค่ะ ใครชอบนะ นี่เลยทั้งหน้าทั้งหลัง ข้างหลังเราก็ใส่แม็กสวยๆมาให้เหมือนกัน เป็นแม็กผ่าบรรทุกนะคะ เอาละค่ะ ขอย้ำเบอร์อีกรอบนึงนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาหาน้องไอซ์ได้เลย เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า จ้า เดี๋ยวน้องไอซ์ขอฝากโปรโมชั่นตอนนี้ไว้นิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะทางทางเต็นท์ของเรามีโปรโมชั่นอ่า Big Summer Sale นะคะทเวนอ่าเอาใหม่ <laughs> เอาใหม่นะคะ เป็น <laughs> ลดอ่า Big Summer Sale นะคะลดกระหน่ำอ่า สองพันยี่สิบสี่ นะคะลดหนัก ลดหนักแจกหนักแจกเต็มนะคะ ของรางวัลใหญ่ที่เราจะได้ลุ้นนะคะ เป็น iPhone สิบห้า กับทองคำนะคะ และก็มีของรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย หากใครสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้ง สามหมื่น กิโลนะคะ ดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น ขับฟรียาวๆไปเลยค่ะ เก้าสิบ วัน หากใครสนใจนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือทักเข้ามาถามน้องไอซ์ก่อนได้ โทรมาหาก็ได้นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย สวัสดีค่ะ